พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อัครสาวกมั่นคงในการภาวนา และช่วยทำให้บรรดาผู้มีความเชื่อได้รับผล และรับรู้ถึงพระประสงค์ของพระเจ้า เหมือนอย่างที่เปาโลอธิษฐานภาวนาเพื่อคริสตชน ท่านปรารถนาให้เขาทั้งหลายเปี่ยมปรีชาญาณ และรับรู้อย่างสมบูรณ์ถึงพระประสงค์ของพระเจ้า และยังทำให้เกิดผลในชีวิต เพราะว่าวาจาอันดีนั้นต้องมีกิจการอันดีด้วย ผู้ทำหน้าที่รับผิดชอบในการประกาศ ต้องเสริมสร้างให้คนทั้งหลายเข้มแข็ง ในการภาวนาเพื่อให้ได้มีพลังฝ่ายจิต ให้มีพระหรรษทานของพระเจ้าในจิตใจ บรรดาผู้มีความเชื่ออาศัยการภาวนาอย่างที่เปาโลทำ จะนำให้มีพลังจากพระเจ้า ที่มาจากพระอานุภาพอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ ความเข้มแข็งและพลังนี้จะเป็นประโยชน์อย่างพิเศษ ในเวลาที่ต้องเผชิญความทุกข์เข็ญ ที่จะทำให้สามารถภาคเพียร เข้มแข็ง และอดทนต่อทุกสิ่ง โดยเฉพาะในเวลาที่ต้องทำภารกิจต่างๆ เราจะสามารถทำให้กิจการงานนั้นลุล่วงไปได้ แม้ว่ามีความยากลำบาก พระหรรษทานจากพระเจ้าพระบิดาของเรา ทำให้เราทำได้ เราต้องขอบพระคุณพระองค์ เพราะทุกหน้าที่มีพระหรรษทานพิเศษอย่างเพียงพอที่จะทำให้สำเร็จได้ คริสตชนล้วนได้รับพระหรรษทานด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อให้เรานั้นได้เหมาะสมจะเข้าอยู่ในแสงสว่าง มีส่วนในมรดกร่วมกันกับบรรดานักบุญ อาศัยพระเยซูเจ้าทรงช่วยเหลือ ให้เรานั้นได้พ้นจากอำนาจความมืด คริสตชนที่มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าจึงมีความชื่นชมยินดีในการช่วยของพระองค์ และช่วยให้เราได้พ้นบาป และนำเราสู่ความรอด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอบพระคุณพระเจ้าในการประทานพระหรรษทานสำหรับเราทุกวัน ในพระองค์เท่านั้นจึงทำให้เราได้บรรลุผลทุกสิ่ง
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด